ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ฮ่าฮ่า ลัคนาราศีกรกฎทุกท่าน ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 6 นะครับกันยายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 12 กันยายน เป็นหนึ่งสัปดาห์เลยก็ว่าได้ที่ชาวลัคนากรกฎนั้น ดวงนะครับมองยังไงยังไงก็เปลี่ยนแปลงดีขึ้นอีก นะครับในความหมายที่ซินแสหมิงพูดถึงตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นดาวเกตที่ย้ายไปทับลัคนาราศีกรกฎในวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะคืออันนี้เราพยากรณ์ของสัปดาห์หน้านะโอเคแล้วก็ดาวอาทิตย์ที่ยังเป็นเกษตราธิบดี เล็งไปยังดาวพฤหัสหรือจะบอกพฤหัสเล็งอาทิตย์ก็ได้ซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ นี่ยังไม่รวมถึงดาวศุกร์นะครับที่ย้ายราศีในวันที่8นะครับวันที่8กันยายนแล้วก็ย้ายไปอยู่ในลักษณะที่ อยู่ในเรือนพันธุเล็งไปยังเรือนการงานของชาวกรกฎพูดมาซะยืดยาวตรงนี้เพื่อจะให้คุณเห็นว่าวิถีทางของการโคจรตรงนี้นั้นดาวส่งผลให้ชาวลัคนากรกฎนั้นมีความสำเร็จในเรื่องของการงานเป็นอย่างดี นี่ยังไม่รวมถึงดวงที่ได้มาลายโยกนะครับ ทำให้กรกฎนั้นดี นะครับหยิบจับอะไรจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นใครที่รู้สึกว่าที่ผ่านมาชีวิตกูแม่งดวงตก นะก็จะขยับดีขึ้น นะครับอาจจะไม่ดีทั้งหมด 100% นะมันไม่มีอะไร 100% หรอกนะแต่ว่าเอาเป็นว่าดีขึ้นมากก็แล้วกันจันทร์อังคารเป็น2วันที่ดีมากติดต่องานสำเร็จวันพุธเป็นวันที่ขลุกขลักนะครับอย่าเสือกไปติดต่องานอะไรที่สำคัญนะครับเพราะจะฟาวแล้วเฟลเดี๋ยวจิตตกเปล่าๆพอพฤหัสศุกร์เสาร์การงานดีขึ้นนะครับมีโอกาสจะได้ลาภผลจากทางไกลวันอาทิตย์เป็นวันที่รับทรัพย์และสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่รับทรัพย์นะถ้าคุณกำลังกังวลใจหรือไม่แน่ใจอะไรก็ตามขอให้คุณรู้ไว้เลยว่ารอบวงโคจรของลัคนาราศีกรกฎนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีการเงินจะไหลมาเทมา ติดต่ออะไรก็จะได้ผล แล้วก็ยังรวมความไปถึงชาวลัคนากรกฎหลายๆคนที่ติดต่องานค้างๆไว้ก่อนหน้านี้ เห็นทีว่าจะสำเร็จเข้ารูปเข้ารอยได้อย่างน่าอัศจรรย์นะครับ เรื่องของความรักนะกรกฎที่ยังโสดมีโอกาสเจอกับพ่อม่ายแม่ม่าย วงเล็บว่าทรงเครื่องนะครับ นะมาถูกอกถูกใจ หรือว่าคุณอาจจะพึงพอใจเขาเขาพึง พึงพอใจคุณต่างฝ่ายต่างพึงพอใจซึ่งกันและกันก็ได้ ทำให้นะครับความสัมพันธ์น่าจะดีขึ้นพัฒนาไปทางที่นะครับส่วนคนที่ มีเขาเรียกว่ามีคู่ นะครับมีคู่อยู่แล้วระวังเรื่องการหึงหวงกันแบบไม่มีเหตุผล ไม่มีปี่มีขลุ่ยนะครับหรือเขาอาจจะไปเห็นคุณสนิทสนมกับคนนี้เป็นพิเศษทางโซเชียลหรือคนนี้เข้ามาทักคุณบ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เกิดความหึงหวงขึ้นมาได้แต่ผมก็เตือนนะครับชาว กรกฎไว้นะครับพยายามอย่าสร้างเงื่อนไขอะไรให้นำไปสู่ความขัดแย้งเพราะว่าดาวเกตไปเล็งกับเสามองในแง่ดีก็ดีมองในแง่เสียคือเรื่องบ้าๆบอทำให้มาขัดใจกันขอให้โชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงD podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี